โอ้โหไอ้เหี้ยยามกูไปเมาอีกแล้วสัตว์รอพอกูไปเมาอีกแล้วไอ้เหี้ยแม่งออกเวรไปโอ้โห
ถ้ารวมๆแก๊งเขาน่าจะมีเงินเยอะอยู่นะผมว่าถ้ารวมกัน
พี่เบนมีคนมาหา
ม่วงเงินสดตัวดีกว่าเงินสดรวมไม่ได้
ว่าก็หมายถึงเงินส่วนตัวไง แล้วมารวมเป็นเงินแก๊งอะ
ก็ดี แต่ไม่มีใครยอมเสียผลประโยชน์ตัวเองหรอก
ขอบคุณพัชชะ ลาวดีด้วยนะครับ
เฮ้ยไหวไหมจอน
ไม่ได้มาเพื่อน
เกือบไม่ไหวครับหลวงพ่อ
โหไม่ไหวเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยกูนึกว่ากู
จอนนี่
ไอ้สัตว์
ทำไมใช้ชื่อเหมือนเพื่อนผมอะครับคุณ
ไหนคนไหน
ใช่ผมเป็นแบบ
นี่มันบอกกูว่าวันเนี้ยกูเดินไปหามันใช่ป่ะมันก็ถามกูว่าปัดเลขอะไรแล้วมันก็ถามกูว่าวันนี้บิณฑบาตได้เท่าไหร่แล้วครับมันบอกกูเนี้ย
มันเซลเธอด้วยนะมันบอกว่าเธอควรเปลี่ยนชื่อนะไม่ใช่บิลลี่แต่เป็นบินทบาทอะคิดดูละกัน
ก็รู้เป็นไปไม่ได้ มันฝืนในความรู้สึก ในส่วนลึกฉันรู้เธอมีเขา
ฮอหมอ
ก็รู้ในความเป็นจริง แต่ก็ยังจะแอบเฝ้าดู
พิมพ์มาอย่างนี้
ทั้งที่รู้เป็น
หนักเลย
แค่เพียงเท่านั้น แค่ชูทางใจที่ทำได้ เมื่อหัวใจเธอไม่ให้ เธอเก็บไว้ ให้คนที่เธอรักกันมานาน ก็รู้เป็นเพียงแค่ทางผ่านไม่มีวันจะเดินร่วมทางเพราะเธอกับฉัน เป็นเหมือนดังเส้นขนาน
โอ้หนักเลย
แต่ฝันเล็กๆในใจ ไม่ได้มีความหมาย
หนักเลยอะ
ให้เราผูกพัน และรักกันไปอย่างนั้น ผิดที่เราเจอกันช้าไป ไม่มีวันจะมารักกัน เป็นแค่ความลับ ที่ฉันและเธอซ่อนไว้ในใจ ผิดที่เราไม่ยอมห้ามใจ ไม่จำเป็นต้องไปโทษใคร และผลสุดท้ายคนที่ต้องเจ็บคือฉันคนเดียว
อืม
ฝันเล็กๆในใจ ไม่ได้มีความหมาย ให้เราผูกพัน และรักกันไปอย่าง
หมอมีความรู้สึกกันดิ
ผิดที่เราเจอกันช้า
แต่ผมมีกฎ
ไม่มีวันจะมารักกัน เป็นแค่ความลับ ที่ฉันและเธอซ่อนไว้
เฮ้ยครับสู้ๆเลยครับสิครับเอาเลยครับโหลสู้ๆครับผมเป็นกำลังใจให้ครับผม
ไม่จำเป็น
ตั้งแต่นั้นลงมาแล้วก้อนโหด ก้อนรุ่นใหญ่อะพี่เดียวดิ
สุดท้ายคนที่ต้องเจ็บ
อีกเรื่องบังเอิญคือบังเอิญรักกันไม่ได้
ที่เราเจอกันช้าไป ไม่มีวันจะมารักกัน เป็นแค่ความลับ ที่ฉันและเธอซ่อนไว้ในใจ ก็ไม่มีใครได้รู้ ได้แต่เก็บเอาไว้ในหัวใจ และผลสุดท้ายคนที่ต้องเจ็บคือฉัน คนเดียว
ไม่ได้เหรอครับ กฎก็คือกฎ ถ้าไม่มีกฎก็คือไม่ใช่โทนี่
ไอพร
ระเบิดของรักกันแล้วฮะ
เดี๋ยววาง
เอาแม่งยังเหงาเลยอ่ะ
เคระเบิดของรัก
เออเรายังเหงาทำไมเขาเล่นกันแบบรู้สึกว่าเขาสนุกทำไมเรารู้สึกเหงาเหงาวะ
นอนดิเฮีย
หรือว่าเราแบบเพราะเรา
โรงพยาบาลเหรอพี่
เอ้ยพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ หรือว่าเราไม่ล่าเขาพี่
ไม่ได้เล่นแบบลาก
พี่ขอแบบ
ไปเดี๋ยวงั้นเรา
ผมขอแบบตื่นเต้นสักนิดหน่อย
เรากระจายดีกว่ามั้ง
เดี๋ยวเขาก็ว่าเรางี้งี้งี้
เรากระจายแล้วค่อยมารวมกลุ่มเหอะ
ใช่อันนี้จริง
เดี๋ยวเราค่อยรวมดีกว่าทำงานก็ได้ปะ
ไอพรอยู่ไหนอ่ะ
ให้มันแบบให้มันลุมกระทืบเราดีกว่าวะ
ไปปะกลับบ้านก่อนปะ
เออ
พรอยู่ไหนอ่ะ ไปชม
เฮ้ยผมไปตามดูเขาตีกันได้ปะน่าจะสนุกกว่าวะ แต่พวกนี้
ขอโทษครับ
ครับ
ครับ
ใจที่ทำได้ เมื่อหัวใจเธอไม่ให้ เธอเก็บไว้ ให้คนที่เธอรักกันมานาน ก็รู้เป็นเพียงแค่ทาง
บอกแล้วอะไรครับ บอกแล้วไง
จะเดินร่วมทาง
เขาไม่รู้เรื่อง
บอกก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาดี
ดังเส้นขนาน แอบฝันเล็กๆในใจ ไม่ได้มีความหมาย ให้เราผูกพัน และรักกันไปอย่างนั้น ผิดที่เราเจอกันช้าไป ไม่มีวันจะมารักกัน เป็นแค่ความลับ ที่ฉันและเธอซ่อนไว้ในใจ ผิดที่เราไม่ยอมห้ามใจ ไม่จำเป็นต้องไปโทษใคร เมื่อผลสุดท้ายคนที่ต้องเจ็บคือฉันคนเดียว
กลับมาหน้าโรงพยาบาลกันดิเขาจะขอคุยเว้ยเขาจะขอคุยกับบังอ่ะ เห็นปะ
เออลงไป
ได้ เมื่อหัวใจเธอไม่ให้ เธอเก็บไว้ ให้คนที่เธอรักกันมานาน ก็รู้เป็นเพียงแค่ทางผ่าน ไม่มีวันจะเดินร่วมทาง เพราะเธอกับฉัน
มันน่ายิงไม่ถนัดมั้งมันต้องมาเดินลงไปยิงอะ
ภาพมันไม่ได้เว้ยจอน
เออจังหวะนั้นมันไม่เท่
เต็ม
ถ้ายิง
ขับมอเตอร์ไซค์ยิงกันนะเว้ย
ยิงรถมันไม่เท่ใช่
พี่แต่มึงลองคิดภาพดิขับฮาเล่กับฮาเล่ไล่ล่ากันแล้วไอ้ตัวมีปืนอยู่ข้างหลังมันมันเลย
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยว
สอยแบบมัน
เดี๋ยวเอาอีกเดี๋ยวอีกเดี๋ยวมาอีกเนี่ยสองคนเลย
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาดิเอาดิเอาแล้ว
เอาแล้ว
แอบแล้วเอาดิจ้องจ้องโดนจ้อง
แม่งถือค้อนเลยรอฟาดเลย
เอาแล้ว
แม่งเจอแล้วแม่งเจอแล้ว
มาดิยังไง
เอาดิเอา
โอ้
ดูหน่อยละกันดูหน่อยละกัน
แม่งโคตรดูแม่งดูน่าสนุกนะ
เขาดูน่าสนุกดีว่ะ
เออมันดูน่าสนุกดีนะ
เฮ้ยเอายังอ่ะเอายังอ่ะ
เอาดิเอาดิ
ควักมาดิ
อ่ะดี
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาดิจอดตั้งหลักไอ้เหี้ยเสียสีไม่ได้พวกเนี้ย
เอาดิ
เอาดิ3-3มันอ่ะ3-3มันอ่ะ
คนนั้นเขาเป็นไรเขาอยู่บนมอไซค์ไม่ลงเลยอ่ะ
ไปแล้วหนึ่ง
ก็รุ่นใหญ่ไง
รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่มาดูงาน
ลงมีหลังลงมีหลัง
เฮ้ย
เรียบร้อยอุ้ยเหี้ยมีดมีดไอสัตว์โดนมีดโดนมีด
มีดด้วย
มีมีดด้วยกูบอกเลยชิว
นี่ไง
นี่ไงมีมีดโอ้แต่มีดแทงเพื่อนเยอะมากๆชิบหายเลย อุ้ยตายเรียบร้อยตายไหมตาย
นั่นแหละขวามืออะไรก็ต่อยกัน
ทออยู่
เหี้ย
เนี่ยตาย เฮ้ย เอาอุ้ม
นั่นทุบ
อุ้มไงอุ้ม
เฮ้ยอุ้มด้วย
แต่มี่เขาเล่นดีกว่าพี่หล่ออีกนะเอาตรง
กูเล่นปืนไง
ไม่หมายถึงนี่
อ้าวคุณตำรวจครับเขาทะเลาะวิวาทครับ
หนูอุ้มแล้วครับอุ้ม
อ้าวตำรวจครับ
อุ้มแล้วนะตำรวจ
นู่น
อ๋อแปลให้ศพมา
โอ้ตำรวจกูก็มีศพเขา
เฮ้ยคุณตำรวจใจเย็น
โคตรมันเลย
โคตรเอาเลยว่ะ
เอาส่งไปอย่างนี้เลยเหรอ
ไอ้เหี้ยตำรวจมาเฉยเลยเอ้า
เรียบร้อยไอ้เหี้ย
เอ้าไอ้เหี้ยกำลังอุ้มเลยเอาเรียบร้อยกำลัง
ไปแล้วครับไปครับไปครับไปครับ
ไปดีกว่าไปดีกว่ากลับลงมากลับลงมาไอ้เหี้ยหล่นล้นเลยสัตว์
เกมปืนพี่เกม
เนี่ย
ไม่ผมไม่เคยเศร้าผมยอม
พี่แม่งโคตรเอาเลยอ่ะ
แม่งมันกว่าเราอีก
น้องไปไหนนะ
ดูถ้าเรามีมีดอันเดียวในแก๊งนั้นอ่ะ
โอเคได้
ไอ้เหี้ยแม่งแทงอย่างมันเลยผมว่านะ เล่นกับ MC อย่างมัน
อุ้ยอุ้ยเหนื่อยปะน่ะ
บังไม่อยู่อ่ะ
เรียบร้อยไอเดอร์ร่วง
เรียบร้อย
ถ้าเราอย่างนี้น่าจะเปื่อยไปบ้านแล้วบังมาแล้วค่อยว่ากันอีกครับ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
มันปล่อยคิวเลย
เอาขอคุยด้วยอะพี่เทน ที
ทำไมไก่กินนังเหลือแค่เนี้ย
ฮัลโหล ครับ นี่อยู่กับดูไว้เนี่ย เปล่า เนี่ย มาดูดิ มาดิ
อุ้ยโอ้โห
ครับผม
ไม่
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เข้าใจเรียกเสียงเลยนะ
ใช่เสียงผู้ชายเสียงผู้ชาย
ไอ้สัสบังมึง
วันนี้ขอพักก่อนได้ไหมคะ
อุ้ยได้เลยครับ
เพราะว่ามันยาวแล้วนะคะ มันไม่ไหวแล้ว
ง่วงไปนอน
ไอ้มืดเกี่ยวกับการหน่อยไอ้มืดเกี่ยวกับการหน่อย
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยเลย
เราตีกับเขาอยู่ไอ้มืด
เออมึงดูไอ้ดิ
ถ้าเป็นคนอื่นผมดุละ
เออว่าไป
ถ้าแบบว่าถ้าตีกันอยู่แล้วแบบว่าจะออกประเทศโพสทวิตเตอร์ได้เลยครับไม่ต้องคุยกันเลยครับบอกเลยครับ
งั้นขอบคุณนะคะ นั้นวันนี้กาเกนังขอไปพักนะคะ
โอ้โห
คือเรียกมาก่อนนะพัก
กูไม่รู้จะโกรธยังไงเลยเหี้ย
ยังผมยังเล่นอยู่นะ
เจ๊กดูดิตีเขาได้ลง
ถ้าไม่มีรถผมไปส่งได้นะครับ ผมมีรถด้วย GTB
ไอ้มือไม่ต้องเสือกโชว์รวยได้แล้วไอ้เหี้ย
กูชอบตรงที่มันกดรถมี GDB วะ
เออดูดิ
พักก็คือออกประเทศใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
แต่ถ้าคนอยู่ยังผมยังเล่นอยู่นะครับ
ครับ
ครับโอเคครับผม
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณ
อย่าให้ผมรู้นะว่าใครมันเป็นแอบ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
อย่าให้กูรู้นะว่าใครตีเขาอ่ะ
ไปเจอกัน
คนไม่ดีเลย
แล้วมังกรอยู่ไหนอะ
บอกเขาว่าบายบายสิมิด
มีรถเนี่ยเขา
มังกรนะมังกรนะ
กลับพืช
มังกรหายไปไหนวะ
บายครับ
หน่อยวะ
มือเสียเลย มุ่งไอ้พืชเดินนะเฮ้ย
เมื่อไหร่ดิ
เฮ้ยโทนี่อย่าดีกว่าไอ้นี่ของบอลมืด
ไอ้มืดขอ
โอ้มืดขอ
ให้ดีกว่าอุ้ยกูว่าจะฟันกูแน่นอน แล้วกูไหวตัว
เกือบไปแล้วมึงเกือบไป
แล้วกูไหวตัวไปเลย
ไปเก็บกูไปเก็บโอเปียมดีกว่า
ไม่กูบอกเลย
แอม
กูบอกเลย
แอมไปไหนวะ
ถ้าตอนนี้เราตี
ทำงานดำได้ไหมอ่ะ
เราปล่อย
ไปเป็นชาวบ้านดีกว่า
จุดที่แปลกๆหายแน่เพราะเอลซีมันอุ้มมันอ่ะ
เออถ้ามันปล่อยแบบลึกๆอะมันหายแน่
บูปิ้นหายแน่
ช่างมันเถอะ
มาแล้วมาอีกแล้วศพหนึ่งนะมาอีกแล้วศพหนึ่ง
ก็แล้วแต่ดวงเขาพี่ถ้าเกิดเจอก็ตีก็ทิ้งถ้าเกิดเขาหายก็ซวย
จะเริ่มกี่โมงอย่างน้อยสะกิดนิดนึงแค่บังให้รู้ใช่ไหม
ไม่ใช่หมายถึงว่าพูดแต่ถ้ามึงพูดที่แปลกๆอ่ะมึงดูแต่เคสกี่เคสอ่ะ
ซีแม่งอุ้มมันยับเลยนะ
เขาขอสงบสุดเลย
ไม่เขาต้องออกนี่เขาไม่ออกก็เอาต่อ
ไม่ถ้าเจอเขาก็กระทืบเขาต่อแค่นี้
ของเราก็ได้กูว่า
ใช่ถ้าเจอก็ตี
ใช่ครับ
เชื่อกูดิอย่ามึงเจอแน่ๆหลุดมาขายยาเชื่อกูดิมี
เออกูว่ามีกู เฮ้ยมีใครไปล่าสัตว์ไหมครับเปิด
ไอ้จอนจบครับดิไม่ได้ขึ้นมาจบขึ้นมาจบ
ไปบ้านไปบ้านไปบ้านไป
บ้านขอรถไอ้นี่กลับบ้านก่อนมีของ
ไปเจอบ้าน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 
เจอบ้านพี่เจอบ้าน
เจอบ้านเจอบ้าน
เขาเปลี่ยนแลนด์แล้วใช่ปะ รู้สึกว่าเขาจะมาใช้แลนด์นี้แล้ว
ครับ เลยครับถึงแล้วพักเลยนะครับ
ต้ม
เอายาม
พี่เก็บโทรศัพท์ก่อน
ค่ะพี่ยามสวัสดีค่ะ
สุวัง
จอนจบครับเลย
ผมปะ
ไม่มีอ่ะไปเลยไปเลย
เป็นกำลังใจให้คุณยามทำงานนะคะ
ส่วนกัน